ถ้าพูดถึงบริษัทที่ได้รับการรับรองว่าผลในการทดสอบเนี่ยเกิน 60% หลักๆในโลกใบนี้เราจะพูดกันอยู่สักประมาณ 3 ชื่อด้วยกัน เริ่มที่สไลด์แรกจะพาคุณผู้ชมมาตามนะคะสำหรับเรื่องของวัคซีนโควิด-19 ที่เขาจะมีการผลิต แล้วก็ส่งต่อไปยังประเทศต่างๆ เราจะเจาะมายังในโซนอาเซียนบ้านเราและประเทศเพื่อนบ้าน พัฒนาการมี วัคซีนมีหลายบริษัทที่เขาผลิตขึ้นมาแต่สิ่งสำคัญคือความเพียงพอ จะพอไหมสำหรับประชากรทั่วโลก ดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะ ประเภทของวัคซีนนะคะ ยี่ห้อต่างๆที่เขาพูดถึงก็อาจจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะคะ อาจจะต้องมีการเก็บรักษาที่แตกต่างกันไป การขนส่งที่แตกต่างกันไปนั่นคือความท้าทายของระบบขนส่งและการเก็บนะคะ ว่ากันถึงวัคซีนที่มีผลการทดลองได้ผลมีประสิทธิภาพเกิน 60% ในท้องตลาดตอนนี้จะพูดอยู่ 3 ชื่อด้วยกันนะคะ เจ้าแรกคือ Pfizer and BioNTech เขาร่วมกันค่ะ เจ้านี้เป็นเจ้าแรกๆเลยทีเดียวที่มีการเคลมถึงการทดสอบของเขานะคะ ในปี 2563 คือปีนี้น่าจะผลิตได้สักประมาณ 50 ล้านโดส และปีหน้าค่ะกำลังการผลิตจะอยู่สักประมาณ 1,300 ล้านโดส นี่คือ Pfizer และ BioNTech ต่อมาค่ะคือ Moderna ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่มีปริมาณ การผลิตปีนี้มาไว แต่ว่าจะน้อยกว่าทางด้านของไฟเซอร์ ปีนี้จะผลิตได้สักประมาณ 20 ล้านโดส แต่ว่าปีหน้าน่าจะเห็นสักประมาณ 500 ถึง 1,000 ล้านโดส 2 บริษัทนี้ Pfizer and BioNTech และ Moderna เนี่ยนะคะก็ได้รับนะยอดคำสั่งซื้อจากประเทศในโซนตะวันตกอเมริกาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แต่ทีนี้ถ้ามาดูในบ้านเราเราจะคุ้นชื่อนี้ค่ะ AstraZeneca นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีผลการทดลองมีประสิทธิภาพเกิน 60% ปีนี้น่าจะยังผลิตไม่ทัน แต่ปีหน้าเนี่ยจะเห็นมากถึง 3,000 ล้านโดส และไทยก็มีการสั่งซื้อไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ ก็สักประมาณ 26 ล้านโดส เพื่อที่จะครอบคลุมประชากรสักประมาณ 13 ล้านคน แต่ทีนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย 13 ล้านคนคือก็ต้องใช้สักประมาณ 2 โดสต่อคนด้วยกัน ดูในสไลด์ถัดไปแล้วมันจะเพียงพอมากน้อยแค่ไหนสำหรับประชากรนะคะในปีหน้า 2564 ค่ะมีการคาดการณ์กำลังการผลิตวัคซีนว่าจะครอบคลุมประชากรทั่วโลกสักประมาณ 34% เพราะอะไรคุณผู้ชมดูก่อนจำนวนประชากรโลกเนี่ยมีสักประมาณ 7,795 ล้านคน วัคซีนต้องใช้ 2 โดสต่อ 1 คนนะคะกำลังการผลิตที่ต้องการตอนนี้คือประมาณ 15,590 ล้านโดส นี่คือสิ่งที่ต้องการแต่ทีนี้เนี่ยวัคซีนที่คาดว่าจะได้รับเรานับเฉพาะ 3 บริษัทนะคะเมื่อกี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่ามีผลการทดสอบออกมาเกิน 60% น่าจะได้สัก 5,300 ล้านโดสยังขาดอยู่ แต่ต้องเรียนผู้ชมค่ะว่าในท้องตลาดไม่ได้มีแค่ 3 บริษัทไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือแอสตราเซเนกายังมีบริษัทสัญชาติอื่นๆ อีกไม่ว่าจะเป็นของรัสเซียสปุตนิก 5 หรือซิโนแวคของจีนนะคะพาคุณผู้ชมไปดูในสไลด์ถัดไปที่นี่แล้วมันจะไล่เลียงเข้าสู่ประเทศต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนและแต่ละประเทศต้องการมากน้อยแค่ไหนเริ่มที่อินโดนีเซียก่อน อินโดนีเซียมีจำนวนประชากรมากที่สุดในแถบอาเซียนนะคะเขาต้องการอย่างน้อยๆ 246 ล้านโดสด้วยกันเพื่อนำไปฉีดให้กับประชากรในช่วงวัย 18 ถึง 59 นะคะอายุ 18 ถึง 59 ปี ซึ่งมีจำนวนสักประมาณ 107 ล้านคน ซึ่งเขาก็สั่งจองวัคซีนจากซิโนแวค ซิโนแวคนี่เป็นวัคซีนจากบริษัทวิสาหกิจนะคะสัญชาติจีน สั่งจองไปแล้ว 125.5 ล้านโดสนะคะ แล้วก็สั่งจากโนวาแว็กซ์ค่ะสัญชาติอเมริกาอีกประมาณ 30 ล้านโดส แต่ทั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่า ทางด้านของอินโดนีเซียเขายังมีความพยายามจะพัฒนาวัคซีนของตัวเองด้วยนะคะ วัคซีนของเขาเนี่ยตั้งชื่อว่าเมราพูตีค่ะ ก็ตั้งใจจะผลิตอีกสักประมาณ 57.6 ล้านโดสด้วยกัน ทีนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าคนที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเป็นคนแรกคือประธานาธิบดีอินโดนีเซียนายโจโควิโดโดนะคะเพื่อพิสูจน์ว่าวัคซีนนั้นปลอดภัย ช่วงเวลาที่จะได้รับวัคซีนเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 4 ของปีนี้ค่ะ เป็นวัคซีนจากซิโนแวคจากจีนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยรับไปแล้วล่ะตั้งแต่ธันวาคมนะต้นเดือนที่ผ่านมาสัก 1.2 ล้านโดส และจะรับอีกรอบหนึ่งคือมกราคมที่จะถึงนี้อีก 1.8 ล้านโดส ซึ่งมีข้อมูลว่าทางการอินโดนีเซียเนี่ยกำลังทดสอบวัคซีนเพื่อที่จะมีการอนุมัติการใช้งานแบบเร็วที่สุดนะคะ หลังอนุมัติแล้วจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารก่อน จากอินโดนีเซียค่ะต่อกันที่ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยมีความต้องการนะคะอย่างน้อยๆ 50 ล้านโดส เพื่อให้ครอบคลุม 1 ใน 4 ของประชากรของเขา บริษัทที่เขาสั่งเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่ามีหลายบริษัทค่ะ เขามีการสั่งมาจากทางด้านของสปุตนิก 5 นะคะของรัสเซียแล้วก็ซิโนแวคจากประเทศจีนด้วย คาดว่าจะได้รับวัคซีนในช่วงไตรมาสแรกของปี 64 นะคะเป็นวัคซีนจากซิโนแวครัฐวิสาหกิจจีน แล้วก็สปุตนิก 5 ของรัสเซียด้วย คือฟิลิปปินส์เนี่ยเขายืนยันกับทางจีนว่าเขาต้องการนะคะมีความต้องการซื้อวัคซีน 25 ล้านโดสในปีหน้า ซึ่งซิโนแวคก็ให้คำมั่นว่าหลังจากเซ็นสัญญา 60 วันปุ๊บเซ็นปุ๊บหลังจากนั้น 60 วันเขาจะส่งมอบให้ และฟิลิปปินส์ก็ตั้งเป้าว่าจะปิดข้อตกลงหรือปิดดีลนี้ให้ได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ออกคำสั่งฉุกเฉินเลยนะคะ ให้องค์การอาหารและยาพูดง่ายๆ ก็คืออย.ของฟิลิปปินส์อนุมัติการใช้งานแบบฉุกเฉินทันที ถ้าทุกอย่างมีข้อมูลครบถ้วน ปกติต้องใช้เวลาอนุมัติ 6 เดือน แต่คำสั่งนี้ทำให้มันย่นเวลาเหลือแค่ 3 สัปดาห์ ตอนนี้อะไรอะไรก็ต้องไวค่ะ ขณะที่แอสตราเซเนกาฟิลิปปินส์เขาก็สั่งนะคะ มีรายงานว่าจะได้รับวัคซีนสักประมาณ 2.5 ล้านโดสในเดือนพฤษภาคมปีหน้า แล้วก็มีบริษัทในฟิลิปปินส์หลายแห่งร่วมระดมทุนสักประมาณ 800 ล้านเปโซเพื่อจัดซื้อวัคซีนกว่า 3 ล้านโดส ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ มาเลเซียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่มีการจัดซื้อนะคะ วัคซีนจากหลากหลายบริษัทด้วยกัน มาเลเซียเนี่ยมีความต้องการอย่างน้อยๆสักประมาณ 12.8 ล้านโดสค่ะ จะมาจากหลายประเทศหลายโครงการด้วยกันนะคะ เขามีแผนที่จะซื้อวัคซีนเนี่ยให้ได้สัก 70% ของประชากร แล้วก็จากการฉีดให้กับประชากรเขานะคะ คาดว่าน่าจะไล่เลียงกันไปตั้งแต่ปลายปีนี้ถ้าทุกอย่างมันเสร็จได้ไว เขามีแผนจะหารือค่ะกับทางด้านของ COVAX เนี่ยเป็นโครงการภายใต้องค์การอนามัยโลก หาวัคซีนสักประมาณ 10% ของจำนวนประชากรนะคะ แล้วก็มีข้อมูลว่าเขาจะหารืออีกสักประมาณ 10 บริษัทของผู้ผลิตวัคซีนที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นการทดลองระดับที่ 3 ระยะที่ 3 อยู่นะคะ คาดว่าไตรมาสแรกของปี 64 นี้ มาเลเซียจะเริ่มได้รับวัคซีนค่ะ จากทางด้านของไฟเซอร์นะคะ แล้วก็ BioNTech ก็ไม่นานนี้นะคะจริงๆ ไตรมาสแรกก็อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงนี้แล้วนะคะ จะได้ประมาณ 1 ล้านโดส ต่อมาเนี่ยจะได้อีก 1.7 ล้านโดสในไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 อีก 5.8 ล้านโดสนะคะ แล้วก็ 4.3 ล้านโดสในไตรมาสสุดท้ายของปีหน้าไล่เลี่ยงกันไปเรื่อยๆนะคะ ดูกันต่อที่สิงคโปร์ค่ะ ประเทศสิงคโปร์เขาบอกว่าเขาต้องการให้พอกับจำนวนประชากรของเขาตั้งเป้าเลยว่า วัคซีนทุกอย่างต้องได้นะคะเพียงพอกับจำนวนประชากรในไตรมาส 3 ปีหน้า และไตรมาส 4 ปีหน้าต้องฉีดให้ครบทุกคน 5 ล้านคนด้วยกัน เขามีแผนใช้งบประมาณ 750 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการจัดหาวัคซีน คุยกันหลายบริษัทค่ะ มีทางด้านของบริษัท Arcturus Therapeutics Holding Inc. นะคะ Moderna แล้วก็ Pfizer ของสหรัฐรวมถึง Sinovac ของจีนด้วยที่บอกต้องส่งวัคซีนให้กับทางด้านของสิงคโปร์นะคะ คือตอนนี้เนี่ยบริษัท Arcturus และคณะกรรมการบอร์ดพัฒนาเศรษฐกิจของสิงคโปร์กำลังคุยกันถึงเรื่องของวัคซีนนะคะ ARC 021 ของบริษัท Arcturus นะคะก็มีข้อมูลว่าบริษัทนี้จะส่งวัคซีนล็อตแรกให้กับสิงคโปร์ในต้นเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ หรืออาจจะไล่ไปจนถึงไตรมาสแรกของปี 64 ด้วยกัน แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าวัคซีนของเขาเนี่ยจะได้ ตั้งตามที่เป้าที่เขาตั้งเอาไว้หรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าเขาใช้แค่โดสเดียวเท่านั้นในการฉีด ทั้งที่หลายบริษัทเขาอาจจะต้องใช้ 2 โดสด้วยกันดูประเทศไทยกันหน่อยค่ะ เรามีความต้องการปีหน้าเนี่ยให้ครอบคลุมสักประมาณ 50% นะคะของประชากรของประเทศไทยเราสั่งไปแล้ว 26 ล้านโดสจาก AstraZeneca นะคะ แต่ทั้งนี้ก็ มีแผนที่จะจัดหาวัคซีนอีก 26 ล้านโดสจากโครงการโควัคแต่ยังไม่พอค่ะเราจะจัดหาวัคซีนอีก 13 ล้านโดสจากแหล่งที่มาอื่นๆให้ครอบคลุมประชากร 30 ล้านคนด้วยกันเราไม่ได้เพียงแต่รับวัคซีนจาก แอสตราเซเนกา นะคะเรามีแผนที่จะพัฒนาวัคซีนร่วมกันแล้วก็ใช้ฐานผลิตในประเทศไทยด้วยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ของประเทศไทยนะคะที่จะทำร่วมกันนี่คือข้อมูลที่เราจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะไทยน่าจะได้กลางปีหน้าฉีดได้สักประมาณกลางปีหน้า 64 เวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เขาผลิตเองเหมือนกันตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่าหลายบริษัทหลายที่คุยกับประเทศรัฐบาลต่างๆที่จะจัดส่งวัคซีนไปถึงและหลายประเทศเขาก็คุยกันเหมือนไทยนะคะว่าเราจะผลิตร่วมกันใช้ฐานการผลิตเพราะเราไม่รู้หรอกว่าวัคซีนมันจะมีกลายพันธุ์เมื่อไหร่อย่างไรแต่ข้อท้าทายสำคัญคือ 1 อย่างที่บอกไปการกลายพันธุ์ 2 การขนส่งและการเก็บรักษาค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ